กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับผมวันนี้เราจะมาทำสิ่งที่เราไม่ได้ทำกันมาเนิ่นนานแล้วครับผมสำหรับการจัด full team ครับแล้วก็วันนี้เราจะอยู่กับ full team ที่ผมเคยจัดไปแล้วครับต้องบอกกันก่อนครับแต่ณตอนนั้นคือ FP มันน้อยครับผมนะวันนี้เราจะมาจัดหนักจัดเต็มครับกับ FP ที่มันให้มา250ครับกับ ฟูลเอซีมิลานครับงบ 160,000 M ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมนะนี่เลยครับผมสำหรับ ฟูลเอซีมิลานที่ผมเลือกมานะครับในงบ 160,000 M ถ้าจะให้ย้อนกลับไปนะครับสำหรับคลิปที่ผมลงจัดมิลานเนี่ยก็ประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วเลยครับณตอนนั้น FP มันยังให้ไม่เต็มเนาะแต่ตอนนี้เต็มแล้วทุกคนครับมาเดี๋ยวมาไล่ดูนักเตะกันครับผมว่ามีใครกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูผมเลือกเป็นไมค์เมยองนะครับตัวเนี้ยที่จริงอ่ะเก่งมากด้วยครับผมแล้ว FP เยอะนะครับสำหรับปี 22 UCL นะครับยิ่งใครที่ใช้บวก8ทุกคนครับบอกได้เลยว่าเก่งมาก นะครับแล้วเป็นตัวที่ลด FP ได้เยอะมากนะฮะสำหรับไมค์เมยองนะครับอ่ะปรับนิดนึงครับจะได้ดูง่ายๆครับผมนะมาดูกองหลังกันต่อนะครับเริ่มต้นจากแบ็คก่อนนะครับแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยแบ็คขวาเนี่ยผมใช้เป็นทางด้านของคาฟูแบ็คซ้ายครับผมนะใช้เป็นทางด้านของเตโอเฮอร์นันเดสนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นดีนะครับแล้วก็ PLL เนี่ยเหมือนจะมีงูด้วยนะครับใครที่ชอบใช้เตโออยู่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนครับผมนะผมเลือกใช้เป็นเดซายี่ครับคลิปที่แล้วเนี่ยไม่มีตัวนี้นะครับผมเพิ่งไปลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหตัวนี้แน่นมาก นะครับแต่อาจจะมีข้อเสียแบบในเรื่องของความเร็วนิดนึงทุกคนครับแต่บอกเลยเลยว่าถ้าเกิดว่าผมทำ full บวก8นะตัวนี้ต้องมานะครับตัวนี้แน่นมากๆนะครับยืนคู่กับเปาโรมาลดินีนะครับพูดถึงมิลานเนี่ยตัวนี้นะครับเดอะแบกมากสำหรับแผงหลังครับขยับขึ้นมาเป็นกองกลางครับผมนะรอบนี้ผมลองมาเป็นกัตทูโซนะครับจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นนะสำหรับกัตทูโซครับแล้วก็ยืนคู่กับซานโดโตนารีนะครับก็น่าจะรู้กันนะใครที่ดูตั้งแต่คลิปที่แล้วครับตัวนี้มีติดแต่คลิปที่แล้วครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับส่วนแนวรุกของเราทั้ง4คนนะครับเริ่มต้นจากปีกซ้ายก่อนแล้วกันนะครับปีกซ้ายครับผมนะราฟาเอลเรียลนะครับเป็นหลักหมื่นที่ผมรู้สึกว่าเก่งเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ครับปีกอีกหนึ่งข้างครับผมนะผมใช้เป็นทางด้านของปีแอร์อเมริกโอบาเมยังนะครับเรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นตัวที่ความเร็วแบบจี๊ดจ๊าดมากนะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ครับสำหรับตัวนี้ครับส่วนใครที่แบบชอบตัวอื่นก็มีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นกาก้าโรนัลดินโญ่อะไรเงี้ยซึ่งผมเล่นไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ลองโอบาเมยังบ้างนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของรุดกุลิตนะฮะเป็นกลางรุกหรือหน้าต่ำนะครับแล้วก็หน้าเป้าผมเลือกใช้เป็นเฟร์นันโดตอเรสครับและนี่คือภาพรวมทั้งหมดของทีมนี้ด้วยนะผมนะ100,000กับ60,000 M นะครับบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะสำหรับทีมนี้ครับแล้วก็คุณผู้ชมคนไหนอยากให้ผมทำ full team ไหน full team อะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับอยากเห็นทีมไหนอยากเห็นตัวประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีบางคนที่ส่งมาให้ดูนะครับสำหรับรีวิวทีมในเพจนะครับคือบางทีมันแบบมัน basic เกินไปผมก็อาจจะแบบไม่ได้รับมานะครับไม่ใช่ว่าผมรับทุกทีมมารีวิวนะทุกคนอันนี้ต้องบอกก่อนครับบางตัวเนี่ยให้รีวิวแต่ผมเล่นบ่อยแล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เฉยๆนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยน้องทักมาให้รีวิวทางด้านของเฟอร์นันโด ตอเรส EBS อะไรเงี้ย ซึ่งน้องก็เป็น full เชลซีแหละ อันนี้ก็เข้าใจครับ แต่คือผมเล่นแบบตัว NTG แบบบวก 9 แล้วทุกคนนะครับ ผมก็เลยแบบมาดู stat บวก 9 มันก็เยอะกว่านึกออกไหมผมก็เลยแบบไม่รู้จะรีวิวทำไมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้ทำนะครับ หรือว่าเปิดกิจกรรมนะครับ ให้ผมมาเปิด Champion Pass ให้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามัน Champion Pass ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมแบบหลักๆ อย่างกิจกรรมเล่นเนี่ยก็อาจจะรับมาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีพวกแพ็คพวกอะไรเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้รับทุกคนยังไงก็กราบขออภัยแต่ผมจะพยายามตอบกลับนะครับ มาครับผมไฮไลท์มีให้ดูครับพร้อมกับความรู้สึกหลังเล่นนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับผมนะสำหรับ part นี้ทุกคน ปกติเราจะแยกเป็นกองกลางกองหน้ากองหลังใช่ไหมครับ คลิปนี้ขอเป็นรุกแล้วก็รับเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะย่อยให้นะครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็เพื่อเนื้อหาที่มันชัดเจนนะครับเผื่อใครอยากจัดตามจะได้รู้ข้อดีข้อเด็ดในแต่ละตัวครับ แล้วก็เกมรุกครับผมต้องเริ่มจากคนนี้เลยครับผมเฟอร์นันโด ตอเรสครับ ตอเรสสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นตัว top เลยครับผมในเรื่องของการหาช่องวิ่งช่องวิ่งทะลุอะไรเงี้ยนะเพราะว่า AI เนี่ยมันค่อนข้างฉลาดครับ การจบสกอร์ก็ถือว่าคมใช้ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ภาพรวมผมถือว่าดีนะสำหรับตอเรสครับผม แต่ตอเรสเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ นะครับโดนชนโดนเบียดเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียบอลง่ายนิดนึงครับผม มันก็จะมีคุณผู้ชมที่แบบไม่ชอบสไตล์นี้ก็คือจะเล่นไม่เข้ามือเลยนะสำหรับตอเรสครับ หรือแม้แต่นะครับที่มันฮือฮากันก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสไอคอน TM เนี่ยหรือว่าตอเรส moment เนี่ยก็จะมีคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยมันบาง ซึ่งตอเรสมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับใครที่ไม่ชอบตอเรสเนี่ยผมแนะนำตัวอื่นก็คืออังเดรเชฟเชนโกนะครับอันนี้คือเบียดกระจายนะครับชนแบบชนดักทุกตัวครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือทางด้านของโรนัลโดอ้วนนะครับ R9 นะครับผมจะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเบียดได้นิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างพลิ้วกว่าลูกอะไรเนี่ยก็ลองไปใช้ดูครับใครที่มีงบน้อยนะครับก็อย่างที่บอกครับเชฟแคปบวก5ได้นะครับหรือแม้แต่ดูอ้วนเนี่ยก็แนะนำเป็น MC บวก6แล้วกันนะครับบวก5อาจจะเล่นไม่ค่อยได้เนาะบวก6เนี่ยก็น่าจะ work แล้วราคาก็ประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่ปีก2ข้างครับผมนะที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นโอบาเมยังครับที่ผมหยิบมานะครับเพราะเหตุเดียวเลยทุกคนครับผมชอบความเร็วนะครับผมเป็นคนที่ชอบเล่นปีกที่มีความเร็วสูงนะครับแล้วบอกเลยว่าโอบาเมยังเนี่ยตอบโจทย์ผมสุดๆนะครับวิ่งเร็วนะครับหาช่องดีด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญคือจบสกอร์เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแต่จะเสียเรื่องเท้าที่ไม่ถนัดนะฮะสำหรับโอบาเมยังนะครับส่วนราฟาเอลเรอัลเนี่ยอันนี้ผมเฉยๆนะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยใช้ปีที่มัน top กว่านี้ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น TS หรือว่า TY อะไรเงี้ยอันนั้นผมรู้สึกว่าเก่งกว่าปีสปอตไลท์เนี่ยพอสมควรเลยนะแต่ก็ถือว่าทูๆไทยๆไปได้ฮะสำหรับทางด้านของเรอัลแล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่ชอบปีกความเร็วครับผมนะก็จะมี choice เข้ามาครับเป็นโรนัลดินโญ่ครับอย่างที่บอกแล้วก็มีกาก้าด้วยครับเอาไปเล่นปีกได้เหมือนกันส่วนปีที่จะเลือกก็ดูตามงบคุณผู้ชมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น FA หรือว่ากาก้ามาดริดก็ได้นะครับส่วนโรนัลดินโญ่เนี่ยก็เป็นทางด้านของ BTB ก็ได้นะครับอาจจะแบบไม่ได้แพงมากเนาะนะครับในงบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายของตำแหน่งเกมรุกทุกคนครับยกให้กุลริดละกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยขยายความกันนะครับต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกนะตัวนี้จุดประกายคลิปนี้เลยครับเพราะว่าเปิดได้นะครับแต่กุลริดสำหรับผมเนี่ยดีทุกอย่างนะครับด้วยความที่ตัวมันโกงอยู่แล้วครับมันมีความสองเท้ายิงดีจ่ายดีครับโดยเฉพาะการยิงเนี่ยลูกปั่นนอกกรอบคือมันเป็นตัว meta ตัวหนึ่งทุกคนนะสำหรับกุลริดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดว่าผมเปิดได้ครับผมจะแนะนำอีกปีหนึ่งครับนั่นก็คือกุลริด RTN สำหรับใครที่มีงบอยู่แล้วอยากจัดเนี่ยค่าพลังของ RTN เนี่ยมันจะดีกว่านะครับราคาเนี่ยต่างกันไม่กี่พันนะผมแนะนำไป RTN เลยครับมันจะมีความที่เป็นเกมรุกมากกว่านะครับส่วนใครที่อยากหยิบมาเล่นในตำแหน่งของเกมรับครับผมนะแนะนำเป็นปีเชลซี Ambassador นะครับมีปี FA นะครับสำหรับกุลิตอันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับผมนะ stat มันพอๆกันใครที่เปิดได้แบบผมเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับใครที่มีกุลิต LN อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับมาต่อกันที่เกมรับกันบ้างครับผมนะเกมรุกผ่านไปแล้วทุกคนก็ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับทีมนี้นะครับกลางรับ2คนเนี่ยผมชอบอยู่ตัวหนึ่งทุกคนครับนั่นก็คือซานโดโตนารีครับเป็นตัวที่สกัดบอลดีตัดบอลแบบเป๊ะมากทุกคนนะครับในราคา 20,000 สำหรับผมนี่คือโคตรคุ้ม ใครที่เล่น AC มิลานหรือว่านิวคาสเซิลเนี่ยอยากให้ลองมากสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะครับทุกคนนี่ขนาดบวก5นะครับราคาแค่ 20,000 นะฮะแต่อีกหนึ่งตัวทุกคนครับผมนะสำหรับกัตทูโซ่ครับตัวเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นตัวที่รับแบบจ่ามากคุณผู้ชมครับคือช่วยเกมรุกไม่ค่อยได้นะครับแต่อาจจะมีแบบบางจังหวะที่มันสอดขึ้นมาทำประตูบ้างครับเพราะว่าในไฮไลท์ก็น่าจะมีประตูแบบครบทุกคนอยู่ใช่ไหมครับโตนาลี่เกมรับเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เท่ากัตทูโซ่นะครับในเรื่องของการยืนรับจริงๆนะครับเพราะโตนาลี่มันจะมีความแบบขยับขึ้นมาด้วยนิดนึงนะครับตัวมันค่อนข้างเติมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องสารพัดประโยชน์นะครับการยิงนอกกรอบอะไรได้เนี่ยทุกคนครับต้องยกให้โตนาลี่นะครับแล้วก็โตนาลี่เนี่ยเกมรับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นทุกคนครับถือว่าคือเหนียวใช้ได้นะครับแต่มันทำอะไรได้มากกว่าทางด้านของกาทูโซ่เยอะ นะครับถ้าจะให้เลือกเนี่ยผมเลือกโตนาลี่ครับแล้วก็เปลี่ยนนะฮะสำหรับทางด้านของกาทูโซ่เนี่ยถ้าอยากได้แน่นๆจริงๆครับแฟรงค์ไลกานะครับหรือว่าวิเอล่าแต่วิเอล่าเนี่ยลูกยิงไกลจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็หยิบเป็นไลกาดก็ได้นะครับหรือแม้แต่อีกหนึ่งตัวก็คือมิเคลเอเซียงอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่สำหรับกลางรับนะครับมาต่อกันที่แผง back four กันทุกคนครับผมแบ็กซ้ายเตโอเฮอร์นันเดสนะครับแบ็กขวาคาฟูครับผมว่าเล่นดีทั้งคู่ไม่ได้แย่มากนะครับโดยเฉพาะคาฟูเนี่ยอันนี้ผมชอบเลยทุกคนครับเป็นตัวที่ FP น้อยนะครับช่วยในเรื่องของ FP ได้เยอะมากทุกคนนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงเนาะประมาณหมื่นนิดๆทุกคนแต่บอกได้เลยว่าเหนียวและแน่นมากๆนะครับสำหรับคาฟูครับส่วนเตโอเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มบวกมากกว่านี้หน่อยผมรู้สึกว่าบวก5เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยพอแต่ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับใครมีงบกว่านี้ก็ขยับไปเลยนะครับก็2คนสุดท้ายก็คือเซนเตอร์ทุกคนครับผมนะอันนี้ถือว่าแน่นมากๆนะครับแต่2คนนี้นะฮะจะมีข้อเสียที่เหมือนกันก็คือช้าครับ ด้วยความที่เราได้แค่บวก5ทุกคนครับผมนะเวลาเจอคนที่แบบทีมเร็วๆหรือว่าคนที่เล่นทะลุช่องอะไรเงี้ยเจอลูกแทงหลุดเข้าไปอันนี้คือไม่ทันนะครับหรือแม้แต่คนที่แบบเล่น first touch ดีๆครับผมนะการแตะหนีแตะหายเนี่ยอันนี้ก็โอกาสที่เราจะไม่ทันก็มีสูงมากถ้าเกิดว่าไม่ดักบอลดีๆนะครับซึ่งผมก็ดักบอลไม่ค่อยเก่งก็คือโดนเหมือนกันนะสำหรับการยิงนะครับส่วนใครที่อยากแก้ตรงนี้ทุกคนครับผมนะแนะนำเป็นทางด้านของโทโมริเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีความเร็วนะสำหรับกองหลังของเอซีมิลานเนาะก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับนักเตะนะครับชุดนี้แล้วก็ตัวที่จะสามารถเอามาแทนได้ในแต่ละตำแหน่งนะครับก่อนไปครับผมขออนุญาตให้คะแนนทีมนี้แล้วกันครับผมขอให้คะแนนทีมนี้อยู่ที่8คะแนนครับ8เต็ม10ครับผมคุณผู้ชมครับทีมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นง่ายมากๆทุกคนแล้วก็ส่วนอื่นๆก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลยครับผมนะชอบตัวไหนตำแหน่งไหนก็สามารถเอามาแทนกันได้ครับอย่างที่บอกครับมีแนะนำหมดทั้งกองหน้ากองหลังกองกลาง นะครับหลักๆก็ตามนั้นเลยครับผมนะอยู่ที่คุณผู้ชมชอบครับหรือถ้าเกิดว่าชอบชุดนี้อยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดให้มันเก่งไปมากกว่านี้ได้นะครับเพราะบางตัวมันแค่บวก5ใช่ไหมขยับมาเป็นบวก6บวก7เนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ภาพรวมถือว่าสนุกครับผมสำหรับทางด้านของ AC Milan ครับในงบ 160,000 M นะครับอยากให้ผมทำทีมไหนอยากให้ทำทีมอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้ากับทีมหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ